แถมแถมแถมแล้วอร่อยแล้วอร่อย by เชฟโรดเพื่อนคนไหนที่สงสัยว่า ทำไมคลิปของเพื่อนถึงไปแปะที่ฟีดของคุณที่หน้าฟีดของคุณ คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เพื่อนๆไปรับไอ้นี่เขาไปรับ เขาเรียกอะไรนะครับ คล้ายๆไปรับให้เขาสามารถ ก็คือเขาตอนแรกทางคุณระบบก็จะเชิญมาก่อนนะครับว่า เนี่ยเพื่อนคนเนี้ยเขาต้องการ มาเป็น เขาคล้ายๆแบบว่า duet นะครับเพื่อนเนาะพอลงคลิปอ่ะคลิปสองคนอ่ะจะมาโผล่จะโผล่ที่ฟีดของคุณแล้วก็จะโผล่ที่ฟีดของเจ้าของต้นฉบับด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อน ก่อนแรกคุณระบบจะแจ้งไปแล้วทีนี้ทางคุณรับ add ไปว่ายอมใช่ไหมครับว่ายอมว่าให้เพื่อนคนนี้ มาแปะ คลิปอะมาที่หน้าฟีดของเราได้นะครับเพื่อนตั้งแต่ตอนแรกแต่ถึงรับไปแล้วก็สามารถเข้าไปยกเลิกได้นะครับเพื่อนถ้าคนไหนแบบว่า มันน่าจะเป็น มีเฉพาะคลิปของเราหรือเปล่าอยู่ที่หน้าฟีดของเรานะครับเพื่อนเนาะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราประมาณนี้นะครับเพื่อนแต่ มันจะมีข้อดีตรงนี้นะครับเพื่อน ถ้าเกิดเพื่อนคนนั้นสร้างรายได้ได้แล้วแล้วเราสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับเพื่อน แล้วต่างคนต่างรับกันนะครับคลิปจะส่งเสริมกันแล้วรายได้จะแชร์กันนั่นเองนะครับเพื่อนคุณก็จะสามารถสร้างรายได้จากคลิปของเพื่อนได้ด้วย นะครับเพื่อนๆคลิปที่อยู่ที่หน้าฟีดของคุณนั่นแหละคลิปที่เพื่อนของคุณไปแปะไว้ที่เขาจะเด้งไปที่ฟีดของคุณนั่นแหละแล้วอยู่ที่โปรไฟล์ของคุณอ่ะ เป็นคลิปที่คุณสามารถสร้างรายได้ได้นะครับเพื่อนเนาะนี่คือข้อดีแต่ถ้าเกิดคุณว่าอาจจะทำให้เราผิดกฎ เผื่อคลิปของเขาเผื่อเขาทำคลิปที่ ไม่ถูกต้องคนที่สร้างรายได้แล้วเขาไม่ทำคลิปที่ไม่ถูกต้องหรอกครับเพื่อนเพราะว่าเขาสร้างรายได้เขาพยายามหลีกเลี่ยงที่จะผิดกฎนโยบายชุมชนอยู่แล้วเพื่อนๆไม่ต้องคิดมากนะถือว่าเพื่อนๆโชคดีแล้วครับที่สามารถนำคลิปของ เพื่อนๆอีกคนหนึ่งที่สร้างรายได้ ไปอยู่ที่หน้าฟีดของคุณได้นะครับถือว่าคุณสามารถสร้างรายได้โดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องปั้นช่องของตัวคุณเองนะครับเพื่อนอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งแต่ถ้าคุณสร้างรายได้แล้วคุณยังไม่กล้าที่จะรับแอดก็ไม่เป็นไรคุณก็ปฏิเสธได้ครับพอคุณปฏิเสธคลิปของเพื่อนคนนั้นก็จะไม่มาที่หน้าฟีดของที่มาโปรไฟล์ของคุณนั่นเองนะครับเพื่อนตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปอะไรมากมายมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อเสียอาจจะเกิดจากตรงที่คุณไม่สามารถ control ได้ว่าคลิปนี้มันถูกผิดกฎนโยบายชุมชนหรือเปล่ามันเป็นคลิปที่ถูกต้องหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเจ้าของต้นฉบับเขามี เขามีหน้าที่เขาสามารถ control ได้คนเดียวนั่นเองนะครับเพื่อนเนาะตรงนี้เราไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆซึ่งคุณสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับเพื่อนเนาะ ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมากมาย ก็ทำคลิปไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆสร้างรายได้ได้วันไหนค่อยไปยกเลิกก็ได้นะครับเพื่อนสร้างรายได้ได้แล้วค่อยไปยกเลิกเพราะว่าคลิปที่ดีๆ มาอยู่ที่หน้าฟีดของเราก็ช่วยให้เปิดค่า engagement ของช่องของเรา เปิดค่าการมองเห็นของช่องของเรา เพราะว่าเขาเป็นคลิปที่มีคุณภาพนั่นเองนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมายกับตรงนี้นะครับ เพื่อนขอให้คุณมีงานส่งในทุกๆวันก็พอนะครับ ถ้าคนไหนถ้าเปิดอยากมาเปิดโหมดมืออาชีพอยากจะเป็นมาเป็น creator เต็มเต็มตัวนะครับ เพื่อนอยากจะมาสร้างรายได้ อยากจะมาเปิดก๊อกเงินกับบล็อกมาร์กอยากจะมา คว้าเงินในอากาศนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไป worry water อะไรมากมายเลย ให้คุณปล่อยวางหรือว่าปล่อยผ่านไปได้เลย พอคุณสร้างรายได้แล้ว คุณอยากจะ ไปเลิกตรงนี้คุณก็สามารถเข้าไปเลิกโดยที่คุณเข้าไปเรียนรู้กับเพื่อนๆ แล้วก็สามารถเข้าไปทำการแก้ไขได้นั่นเองนะครับเพื่อน คนไหนยังวิตกกังวลในเรื่องนี้อยู่ ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับ เพื่อนมันเป็นเรื่องที่คล้าย ๆ ว่าปัญหาหางอึ่งนั่นเองนะครับ ปัญหาใหญ่ ๆ ของเรามีเยอะแยะเลยครับ เพราะว่าคลิปของเรานี่แหละอย่างของเราเนี่ยเรามาแก้ไขตรงนี้ดีกว่านะครับ พยายามมา ทำ dashboard ให้เป็น dashboard สีเขียว มาทำบ้านให้เป็นบ้านหลังสีขาว โดยเข้าไปเรียนรู้กฎนโยบายชุมชน ให้เข้าใจเข้าไปอ่านทำความเข้าใจกฎนโยบายชุมชน ให้เข้าใจแล้วก็ไม่ทำผิดต่อกฎนโยบายชุมชนยังไง คุณก็จะได้เครื่องมือกับคุณระบบแน่นอนนะครับ ได้ช้าได้เร็วแล้วคุณไม่ต้องไปอะไรมากมายกับจำนวนผู้ติดตามนะครับเพื่อน หลาย ๆ บ้านที่มีผู้ติดตามน้อย ก็สามารถสร้างรายได้ได้ แล้วก็มีรายได้เข้าเยอะกว่าผู้ติด บ้านหลังใหญ่ ๆ ที่มีผู้ติดตามเยอะๆเพราะเนื่องจากเขา บ้านหลังใหญ่ ๆ บางบ้านนะครับเขามีคลิปที่ปังดังเวอร์ แล้วทีเนี้ยเขาไม่สามารถรักษาคุณภาพของเขาเท่าให้เทียบเท่ากับคลิปที่ปังดังเวอร์เป็นล้านวิวนั้นได้นะครับ เพื่อนๆให้เรามาจับตรงนี้นะครับสำหรับฝากถึงเพื่อนคนไหนที่มีคลิปปังดังเวอร์เป็นล้านล้านวิวนะครับ ให้คุณไปจับคลิปนั้นมาเป็นแบบอย่างเลยครับก๊อปไว้ <laughs> ก๊อปไว้ที่ข้างนอกนี่ที่ไหนก็ได้ แล้วคุณเอามาเรียนรู้นี่แหละเอามาบอกว่าฉันต้องทำให้ได้แบบนี้แบบนี้ตลอด แล้วคุณก็จะสร้างรายได้ได้ตลอดนั่นเองนะครับเพื่อนเนาะทำให้มันได้เหมือนกับคลิปที่เราปังดังเวอร์นั่นแหละคลิปไหนที่คุณมีแตกแสนแตกล้านนะครับจำไว้นะครับตรงนี้หลอดไม่มีแล้วครับ เป็นหมื่นก็ยังหายากเลยนะครับ เพื่อนมีแต่หลักสูงสุดก็ มี8,000บ้าง5,000 6,000แค่นี้แหละครับ เป็นหมื่นไม่มีเลยเพื่อนๆหายากมากเลย ถ้ามีคลิปไหนปังดังเวอร์แบบนั้นนะครับ โอกาสที่จะเปี้ยงป้างแตกเป็นพลุก็คงมีบ้าง ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ขอให้เพื่อนโชคดีครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับสายงานครีเอเตอร์นี้นะครับ มีความสุข ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ กับการมาเป็นครีเอเตอร์ครับ